สวัสดีครับนักเรียนเจอกับครูซีอีกรอบนะวันนี้อาจจะอัดหลายคลิปหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนทศนิยมนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับหรือจำนวนคละ ซึ่งในครั้งที่แล้วที่เราเรียนคือการเปลี่ยนเศษส่วนหรือจำนวนคละนะครับให้อยู่ในรูปของทศนิยมคราวนี้เราลองมากลับดูอีกรอบนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ไม่ค่อยยากนะครับซึ่งหลายๆคลิปครูก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยาก เพราะทุกเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับเกือบทั้งหมดจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยาก เพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นถ้าเราเรียนตั้งแต่เรื่องแรกๆนะครับถ้าตั้งใจเรียนตั้งแต่แรก ทุกเรื่องมันจะไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าใครกระโดดข้ามไม่เรียนหนึ่งอาทิตย์แล้วกลับมาเรียนแบบนี้หลายคนอาจจะงงได้นะครับดังนั้นถ้าใครไม่ได้เรียนเรื่องไหนก็ลองย้อนดูคลิปหรือไปหาเรียนดูนะครับ ซึ่งพยายามเรียนตั้งแต่แรกๆเอาเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าทำยังไงในการเปลี่ยนทศนิยมนะครับให้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือจำนวนคละ เอาเดี๋ยวสิ่งที่ครูให้เราจำก่อนนะคือจะมีสองอย่างนะครับในการหาคำตอบ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ให้จำก่อนนะซึ่งจะเป็นแนวในการคิดหาคำตอบนะครับ สิ่งแรกที่ครูบอกคือ จำนวนตำแหน่งของทศนิยมอะไรคือจำนวนตำแหน่งของทศนิยมก็คือความรู้พื้นฐานที่ครูเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับเกี่ยวกับการนับตำแหน่งของทศนิยมเช่นตัวนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเห็นไหมเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทศนิยม เลขที่อยู่หลังเครื่องหมายจุดทศนิยมมีเลขหนึ่งตัวอันนี้เรียกว่าหนึ่งตำแหน่งตัวนี้หลังจุดเห็นไหมหลังจุดคือฝั่งนี้นะครับหลังจุดคือฝั่งนี้ หลังจุดมันมีกี่ตัวมีสองตัวคือสองตำแหน่งอันนี้คือจำนวนตำแหน่งของทศนิยมส่วนตัวนี้หลังจุดมีสามตัวก็คือสามตำแหน่งนั่นเอง อ่าเราจำตัวนี้ไว้ก่อนนะเกี่ยวกับตำแหน่งนับยังไง ต่อมานะครับถ้าเรารู้แล้วตัวนั้นว่าทำยังไง ในขั้นที่สองคือเขียนศูนย์ให้เท่ากับจำนวนตำแหน่งของทศนิยม อ่าอ่านแค่นี้ก่อนนะคร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการหาคำตอบเช่น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก เท่ากับอันนี้เขาบอกให้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับหรือทศนิยม ตัวนี้เราเปลี่ยนยังไงวิธีการขีดเศษส่วนไว้ก่อนนะครับขีดเส้นตรงกลางแล้วให้เราทำการเติมเลขด้านล่างก่อนนะถ้าเป็นวิธีคิดของครูนะครับแต่ถ้าเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นเหมือนที่บอกนะครับอาจจะใช้เทคนิคหรือวิธีการคิดที่ต่างกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเรียนกับครูลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ อันนี้พอขีดเส้นเสร็จมาดูว่ามันมีกี่ตำแหน่งเห็นไหมตัวนี้หลังจุดมีหนึ่งตัวก็คือหนึ่งตำแหน่งถ้าหนึ่งตำแหน่งให้เราเขียนเลขศูนย์แค่หนึ่งตัวหนึ่งตำแหน่งเขียนหนึ่งตัวสองตำแหน่งเขียนสองตัวนะครับวิธีการ ตัวนี้มันมีหนึ่งตำแหน่งคือเขียนหนึ่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเลขศูนย์หนึ่งตัวส่วนเลขข้างหน้าให้เราใส่เลขหนึ่งเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้คือเลขสิบ ส่วนด้านบนทำยังไงคะครู เราก็แค่ดูว่าข้างหลังจุดมันคือเลขอะไร คือเลขหก แล้วก็ใส่ข้างบน เสร็จเรียบร้อย เลขข้างหน้าอะไรไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจุดตัวนี้ปุ๊บเราปิดไว้ก็จะเห็นแค่เลขหกนั่นเอง เสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวลองดูอีก เราลองดูประมาณสักสี่ข้อนะ แล้วเราค่อยลองหยุด stop แล้วก็ลองอ่าลองทำในข้อถัดๆไปดูในแนวคิดของครูนะครับ ว่าจะถูกหรือไม่นะครับ เมื่อทำเสร็จค่อยกดเล่นอีกรอบนะครับอ่าตัวนี้ปิดไว้ก่อน หลังจุดมีเลขสองตัว ที่ครูเคยบอกนะครับ ขีดส่วนไว้ก่อนใส่เลขด้านล่าง อันนี้มีเลขสองตัวก็ศูนย์ สองตัว แล้วข้างหน้าศูนย์คือเลขหนึ่ง ส่วนตัวนี้ปิดจุดไว้ก่อนนะครับ ปิดจุดเสร็จเห็นเลขศูนย์กับเลขสาม ศูนย์กับสาม ซึ่งถ้าเราเขียนตัวเลขก็จะได้เลขสามตัวเดียว หรือบางคนเขียนศูนย์ สามได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าส่วนมากใครที่เขียนเลขศูนย์ด้านหน้าตัวเลขมันจะบ้านนอกมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีใครที่จะเขียนเลขศูนย์ด้านหน้าของมันนะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็นเลขสามตัวนี้ ตัวเดียวนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบสามส่วนหนึ่งร้อย เอาข้อถัดไปทำเหมือนกัน ตัวนี้พอได้ปุ๊บขีดเส้นไปดูว่ามีกี่ตำแหน่ง ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม มีสามตำแหน่งก็ศูนย์ สามตัว แล้วเลขข้างหน้าก็คือเลขหนึ่ง แล้วเลขข้างบนล่ะทำไง เหมือนเดิมครับ ปิดจุดไว้ ก็จะเห็นเลขสอง สาม ห้า แน่ เรียบร้อยค่ะ เอาข้อนี้ล่ะคะ เหมือนกันนะจ๊ะ ขีดเศษส่วนไว้ก่อน มีเลขสามตัว คือสามตำแหน่ง ใส่ศูนย์ สามตัว เลขหนึ่งด้านหน้า ปิดไว้ เอาศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเลขหนึ่งตัวเดียว แค่นี้ เอาถัดไป ขีดส่วนไว้ก่อน เอาปกติเลขข้างหน้ามันไม่มีใช่ไหมครับ เลขด้านหน้าไม่มีสักตัว แต่ตัวนี้มันมีเลขด้านหน้า แต่เราอย่าพึ่งนะ เหมือนที่ครูเคยบอกนะครับ พอได้ตัวนี้ปุ๊บ ขีดส่วนไว้ มาดูว่ากี่ตำแหน่ง ตัวนี้หนึ่งตำแหน่งก็คือศูนย์ หนึ่งตัว แล้วก็ใส่เลขหนึ่งข้างหน้า ไปดูแค่ข้างหลังจุดนะ ตัวนี้ปิดไว้ก่อน หลังจุดคือเลขห้าตัวเดียว ก็ใส่ห้าด้านบน แล้วเลขที่อยู่หน้าจุดละครูใส่ตรงกลางครับ แน่ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษห้าส่วนสิบนั่นเองคือคำตอบ ข้อถัดไปเหมือนกันครับ ขีดส่วนไว้ก่อน กี่ตำแหน่ง ตัวนี้หนึ่งตำแหน่ง เพราะเลขข้างหลังจุดมีเลขตัวเดียว ใส่หนึ่งเข้าไป เลขข้างบน อ่ะปิดตัวนี้ไว้ก่อน ปิดตัวนี้ ปิดจุดนะครับ ปิดจุดเสร็จ เห็นเลขสามก็ใส่สามด้านบน เลขตรงกลางก็คือเลขที่อยู่หน้าจุดคือยี่สิบเอ็ด แค่นี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย กล้องคุณล้ม อ้าว เหลืออีกสองข้อนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองทำดูนะครับ ลองสต็อปแล้วเราทำดู เมื่อเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ว่าครูจะเฉลยอะไร เดี๋ยวครูขอเฉลยต่อเลยนะครับ อันนี้เหมือนเดิม ขีดเส้น หลังจุดมีสองตัว ศูนย์ สองตัว ข้างบนทำยังไงก็ปิดจุดเหมือนเดิมนะครับ มาตัวนี้ลืมใส่หนึ่ง ปิดจุดเสร็จก็จะเห็นเลขแปดสิบ ข้างตรงกลางล่ะ หน้าจุดของเราคือเลขเก้าก็ใส่ตรงกลาง ก็ประมาณนี้นะครับในการเขียน เท่ากับขีดเส้นสามตำแหน่งก็คือศูนย์ สามตัว พอตัวนี้ถ้าเราปิดจุดก็จะได้เป็นเลขสามร้อย แล้วเลขที่อยู่หน้าจุดก็คือเลขสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับในการทำ เดี๋ยวสี่ข้อนี้เราก็ทำเป็นการบ้านลองทำและลองส่งให้ครูดูนะครับ ว่าเราจะทำถูกต้องหรือไม่นะครับ ในแนวคิดของครู ซึ่งก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ครูนำเสนอนะครับในคลิปนี้ ซึ่งใครหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะลดภาระในสมองของเรานะครับ ในการจดจำอะไรที่มันมากนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เพิ่งเรียนนะครับ ลองทำตามดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป